สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY ครับ รู้เรื่องนี้เอาไว้ถ้าเกิดว่าท่านเป็นคนหนึ่งที่ดื่มกาแฟดำเป็นประจำ แล้วไปดูรายละเอียดกันเลยครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเราอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เชื่อว่าคงมีหลายคนครับที่ขาดกาแฟไปไม่ได้ แต่เมื่อดื่มเข้าไปทุกวันความหวานมันก็จะกลับมาทำร้ายเราเอง เนื่องจากว่ามีแคลอรี่ที่สูง น้ำตาลมาก ทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง กาแฟหนึ่งในเครื่องดื่มยอดนิยมของคนทั่วโลก มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ จากเมล็ดกาแฟคั่วบดที่นำมาทำเป็นเครื่องดื่มได้หลากหลายเมนู รู้หรือไม่ว่ากาแฟดำไม่เพียงแต่จะช่วยในการปลุกความตื่นตัวเท่านั้น แต่ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพในอีกหลายด้าน ที่อาจจะทำให้คุณเปลี่ยนใจหันมาลองดื่มกาแฟประเภทนี้ กาแฟดำได้รับความนิยมในกลุ่มคนรักสุขภาพ และผู้ที่ต้องการดูแลรูปร่าง เพราะนอกจากจะมีรสชาติอร่อยเข้มข้นแล้ว ยังมีงานวิจัยออกมามากมายครับ ที่ระบุถึงคุณประโยชน์ต่างๆของกาแฟดำ กาแฟดำหรือว่า Black Coffee คือกาแฟที่ผ่านการคั่วบดและชงอย่างพิถีพิถัน โดยไม่ใส่นมน้ำตาลหรือส่วนผสมอื่นๆใดลงไปครับ มีเพียงกาแฟและน้ำเท่านั้น จึงคงคุณประโยชน์ของกาแฟไว้อย่างแท้จริง สำหรับคนที่เคยดื่มกาแฟดำจะทราบดีครับว่า กาแฟดำนั้นจะมีรสชาติต่างจากกาแฟที่ใส่นมทั่วไป เพราะมีรสชาติขมเข้มข้น และมีความเปรี้ยวของกาแฟแทรกอยู่ ถึงแม้ว่ากาแฟดำอาจไม่ถูกปากใครหลายคน แต่สำหรับคอกาแฟสายสุขภาพแล้ว กาแฟดำถือได้ว่าเป็นเครื่องดื่มที่ค่อนข้างได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แล้วลองมาดูคุณประโยชน์จากการดื่มกาแฟดำกันครับ เริ่มจากข้อที่1ครับ โรคมะเร็ง กาแฟดำมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง มีส่วนช่วยในการป้องกันการเกิดโรคมะเร็งบางชนิด เช่น มะเร็งในช่องปาก มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งตับ และมะเร็งลำไส้ใหญ่ ข้อที่2 โรคตับแข็ง การดื่มกาแฟดำสามารถลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคตับแข็งได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ โรคตับแข็งที่มีสาเหตุมาจากการดื่มแอลกอฮอล์ หากดื่มกาแฟ 4 ถ้วยขึ้นไปต่อวัน สามารถลดความเสี่ยงของการเป็นโรคตับแข็งจากการดื่มแอลกอฮอล์ได้ถึง 80% ข้อที่ 3 โรคเบาหวาน ผู้ที่ดื่มกาแฟดำเป็นประจำจะมีความเสี่ยงต่ำต่อการเป็นโรคเบาหวานประเภทที่ 2 นอกจากนี้ปริมาณของคาเฟอีนในกาแฟยังมีส่วนช่วยในการควบคุมน้ำหนัก ช่วยให้ร่างกายเผาผลาญไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น ข้อที่ 4 ป้องกันโรคอัลไซเมอร์และภาวะสมองเสื่อม โรคอัลไซเมอร์เป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบประสาทที่พบบ่อย ภาวะนี้นะครับมักจะส่งผลกระทบต่อผู้สูงอายุ จากผลการวิจัยได้มีการระบุไว้ว่า ผู้ที่ดื่มกาแฟเป็นประจำสามารถลดความเสี่ยงครับ จากการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้ถึง 65% ข้อที่ 5 บำรุงสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด การดื่มกาแฟประมาณ 1-2 ถ้วย เป็นประจำทุกวันสามารถลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดต่างๆครับ รวมไปถึงหลอดเลือดสมอง นอกจากนั้นแล้วยังช่วยในการลดอาการอักเสบในร่างกายให้ลดลงอีกด้วย นอกจากกาแฟดำจะเป็นหนึ่งในเครื่องดื่มยอดนิยมที่มีดี ทั้งเรื่องของกลิ่น รสชาติ มีประโยชน์ทางสุขภาพ แล้วก็ยังมีข้อดีๆอีกมากมายครับ ยกตัวอย่างเช่น ช่วยในการกระตุ้นร่างกายให้ตื่นตัว แต่เราก็ไม่ควรจะบริโภคกาแฟดำมากเกิน 4-5 แก้วต่อวันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่มีภาวะสุขภาพ เช่น เป็นโรคหัวใจ ภาวะความดันโลหิตสูง โรคทางเดินอาหาร ภาวะซึมเศร้า โรคผิดปกติทางอารมณ์ รวมไปถึงคนท้องและคนที่อยู่ในระหว่างการใช้ยาบางชนิด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนดื่มกาแฟนะครับ เพราะว่าเครื่องดื่มชนิดนี้มีคาเฟอีน อาจจะมีผลเสียต่อสุขภาพได้ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆครับ ที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่าท่านเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับ ที่ชอบดื่มกาแฟดำเป็นประจำ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ แล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เรายังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายมาฝากท่านทุกๆวันสำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ